สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
เพิ่นไปยามเบ็ดพี่น้องบ่ได้ไปนำ
นี่พี่น้องสองโตเลย
อาจจะมีส่วนว่าออกโอ้ออกเหม็นได้เด้อาจจะซอยอีกแบบนี้ว่า ผมผมบ่เอานะ จังจังกันก่อนเอา
ผมไปขอมนต์
เฮ้ยจังเข้ากันดี
ตอนนี้เราก็แล่แล้วเรียบร้อยเนาะ
ปลามาใส่กว่านี่ไปซื้อเขาเฮือมใส่เบ็ดได้นี่
พอเบิ่งตามันก่อน
<laughs> ตาดีอยู่
เบิ่งตามันนะเบิ่งตามันนะ
ตามึนอยู่เดะล่ะบ่ได้ตาบอดเดะล่ะ
นี่ล่ะวิธีการใส่เบ็ดต้องใส่ดวงใหญ่ๆแล้วก็ใส่ขี้กระเดือนใหญ่ว่าปลาปลาตัวใหญ่มันสิกินขี้กระเดือนตัวใหญ่ดิ
มันสิมันจั่งซี้พี่น้อง ผมก็ไปใส่ไว้จั่งซั้นล่ะ ผมสิบ่กู้ แต่คือยามเช้าก็ผมสิไปยาม
อืม
ไปยามแล้วก็ใส่เหยื่อใหม่
ถ้าถ้าเขามีเงี้ยเขาเขาปลดออกเลยให้มันเน่าแล้วปลดออกเลย
ผมก็ผูกไว้จั่งซั้นล่ะเออ แม่น ผูก ผูกมันไว้ตลอดเลย พอดีได้ขี้ไก่เดือนใหญ่เนาะ มื้อนั้นฝนตกขี้ไก่เดือนใหญ่อยู่นำทางก็เลยเก็บมาไว้ได้ครึ่งคุพู้นล่ะพี่น้อง
<laughs> ฝนตก
บัดนี้ใส่รันบ่ได้ช่วงนี้น้ำมันขึ้นคัก
โอ้ขึ้นแนงเลยไป
ก็เลยไปเฮ็ดใบ
ว่างหันได้ลากเลี้ยขึ้นพุ่น <laughs> ขึ้นตั้งล้นแล้วนี่เดี๋ยวนี้
เฮ็ดอั่นเบ็ดนี่ล่ะไว้
อืมท่วมโนนแล้วติว่าไง
ฮอดแล้ว
ชะโด มื้อนี้กินชะโดสองตัวมากิน อีว่าอีกอันหนึ่งนี่คิดว่าชะโดแน่นอนล่ะ เบ็ดมันลาออกเลย
แม่น
อันนั้นมันสิตัวใหญ่มันสิบ่อยู่
มันบ่มีแนวเกาะแหม
เออ
แต่ไอ้ซุมนี้เพิ่น เพิ่นไปเกาะนำง่าไม้น้อยน้อย
อืม
เกาะอยู่พื้นน่ะ
เออ
บัดนี้เราสิเฮ็ดส้มตอนไปเลยมาผู้หนึ่งตำกระเทียมผู้หนึ่งหมักทั้งที่คือสมเยอะเกียร์นี่ให้ให้เน้นจักหน่อยเด้อครับพี่น้องเค็มเนี่ยก็บ่ใช่ปัญหาดอกแต่ว่าคันคันบ่มีเค็มเนี่ยอาจสิมีส่วนว่าออกโอออกเหม็นได้เด้เพิ่นนี่นี่ล่ะแต่ว่าน้ำอื่นอย่าใส่เด้อใส่ใส่เกียร์กับชูรสกับกระเทียมกับข้าวใส่หลายๆก็มีแต่ข้าวอะหยะเลยดิ
เออ
เราต้องสั่งให้มันถูกการเราสิใส่ส้มใส่หยัง
ชะโดติดเบ็ด
ใส่ให้ถูก
พี่น้อง
ส่วนเลย
มันก็ตัวใหญ่อยู่ใหญ่อยู่ดอก
อืม
ผมว่าใหญ่
ลืมใส่โอโน่เพิ่นจะเอาคือบ่แซ่บปานติว่า
นี่มันบ่ลืมดอก
<laughs>
ลืมยังไงเดี๋ยวนี้
ลืมบ่ได้แนวนี้ลืมบ่ได้
เออ
ถ้าลืมนี่เป็นเรื่องเลย
เดี๋ยวเรารอกระเทียมจักหน่อยเด้อครับ
เทียมตำแล้วเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง
นี่แหละพี่น้อง
บ่ต้องใส่เด้ครับบัดนี้
เบิ่งเด้อพี่น้องเบิ่งสูตรเด้อ แต่ว่าผมว่าผมบ่กล้าเฮ็ดอีหลีตัวนี้ คือยาก
อื
มันยาก
มบ่เห็นยากดอกเฮ็ดง่ายคือหยังนี่
คันเค็มก็สิกิน ย้านกินบ่ได้เนาะ <chuckles>
คือมันเสียไปเลยแหมผมว่าแหม
ถามครูไก่มึงได้ว่ามันเค็มบ่พอดีบ่
ถ้าจืดก็
นี่ล่ะ
ก็สิเน่าแม่นบ่ล่ะ ถ้าเค็มก็
เออ
ปิ่นลิ่นกินบ่ได้
คัน คันรู้จักว่าจืดต้องฟ้าวกินให้มันเบิด
เออ
เอาครับบัดนี้
<laughs> เอาไว้โดนบ่ได้
เฮาฟ้าวเฮ็ดเฮาให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังเฮาก็สั่งเบิ่งว่าปลาส่ำนี้น้ำหนักของเกียร์ส่ำนี้น้ำหนักของเขาส่ำนี้ซั่นตั่วเนาะชูรสส่ำนี้เฮาต้องเบิ่งว่า
คั้นให้มันเข้าเนื้อเข้าหนังเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ต้องเข้าเด้เพิ่นเนี่ยเอาตาก็บ่บอดดอกตาเหลือนๆแหน่จักหน่อยติดเบ็ดทุดใจอีกแล้ว <laughs> วันติดเปิดแล้วดุกไง
แต่ว่า ยามไปถ่าย ยามให้พาแม่ทองไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งมันบ่ติดดอกพี่น้อง เดี๋ยวผมไปเอาจั่งซี้ติดแหม
เออ
มื้อนี้น้องโตโน่ไปพ้อก่อนตัวหนึ่ง น่าสนใจน่าสนใจลุงสนใจลุงสนใจปลาไงปลาไงฮ้องดิ้นอยู่ ผมว่าอิหยังปลาหยังล่ะน้องโตโน่มันดิ้นบ่ นี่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 เออมันสีหน้าผมเออแล้วตายแล้วว่ะ <chuckles>
ขี่เรือรึพากันย่าง
ย่างอยู่ร่องอยู่ร่องกลางน่ะแม่
ยางพากันยางอยู่คู่อั่น
อยู่ร่องกลาง
อ้าว มันบ่ท่วมหัวโตโน่ติ
บ่
อีจมไหนเนาะมันก็เป็นสันคุยของมันอยู่
ก็ โตโน่ก็สูงเดะ
พ่อใหญ่หำบ่ฮ้ายบ่แรงติ
สูงนี่ตัวเนาะ
ย้านหลานตายน้ำ <chuckles>
เว้ย
เพิ่นก็เห็นมันตลอดเด้
ติ
เพิ่นก็เห็นไปแต่นำผมตลอดอยู่ช่วงนี้เพิ่นก็แวะเลียอยู่นั่นล่ะ ฮ้องใส่เพิ่นก็บ่เว้านำมันแหละ
เออ
<chuckles>
ตัวโน่บ่ตายน้ำง่ายดอกคือตัวโน่เป็นคนพื้นที่ดิ
โตโน่ลอย ลอยน้ำเป็นเด้อพี่น้อง ลอยน้ำเป็นพายเรือเป็นอีกอะ
เป็นคนพื้นที่ดิ
เออ
พายเรือแบบยืนพายได้อะ ยืนแบบไอ้ผู้ใหญ่เลยอะ เพิ่นมักเล่นน้ำตั่ว แต่ว่าคือก็ต้อง เราก็ต้องเบิ่งใกล้ชิดแหน่เนาะ เด็กน้อยเนาะ
แม่นเด็กน้อย
บ่เพราะว่าเฮาเฮาก็บ่ปะปล่อยปละละเลยดอก
อืมครับก็ยืนต้องต้องอยู่
แต่ก็ดูแลอยู่
แต่อั่นผู้ใหญ่อยู่กับน้ำแท้แท้ก็ได้เอากันขึ้นอยู่เดะวานมื้อก่อน <chuckles> ไทบ้านเลิงจ้ะพี่น้อง
ใกล้ล่ะ ครับ อืม นั่นแหละ แต่ว่าคือ สำหรับโตโน่ก็ เขาเล่นน้ำแต่น้อย
จะว่าเป็นอาทิตย์อือแต่ว่าเป็น
เขาอยู่กับน้ำ
โอ
อาทิตย์จั่งหา
แต่น้อยบัดนี้ก็
้ย
กันเห็น
เลย เขาก็สิรู้หม้องใดลึกหม้องใดตื้นเขาก็รู้นำ
เออ
ก็เลยคุยง่ายแหน่ บ่แม่นว่าสิเล่นน้ำโดดบึ้มบ้ามบ้าม บ่ บ่ เพิ่นก็ไปตามทางตามหยังนั่นล่ะ แต่เพิ่นอยากไปนำ
จ้ะ เออ
เฮาครับบัดนี้เฮาแล้วเด้ครับบัดนี้
ใส่ปุกเลยเนาะครับ
คือคือใส่ตัวนี้เลยเด้ครับสิมักไว้บัดนี่ใส่เข้าไปโอ้ยผู้เลียเนื้อก็เลียดีเนาะ
เฮ็ดดู๋เอาไปมาชินเดะเนาะ
แม่นครับ นี่ครับ เรา
เฮ็ดง่ายง่าย
อันนี้ก็สิเฮ็ดต้มยำ อืม
ต้นเอ้ย มาเด้อต้น
กระดูกก็สุดแทบจะเฮ็ดศพนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใดก็สู้สมบ่ไหวดอกอันนี้คือเครื่องปรุงเฮานี่มันบ่ทันได้ลงไปกันเฮาก็เอาไว้คือเก่าเอาได้หมดคือเก่ามันสิอยู่ในนี่ล่ะ ข้างหัวขันบ่ได้เด้อพี่น้องย้อนหมกหอยแข้งเลยครับ
อืม
เออแม่ผมก็เก็บนิ้วคือกันตั่ว <laughs>
มันบ่เป็นเจ็บซื้อเราเล็บ เขาจำเล็บเลยกินบ่ได้เลยหอยแข้งอย่าเอายักเทียเด้อบ่นี่
เอ้าบ่ได้ว่าสิเอามากิน
หอยแข้งแบบนี้
<chuckles> ว่าสิเอาไปใส่บั้งลัน
โอ้ย
เห็นมันหน่วยใหญ่ก็เลยคิดอยาก
นี่ครับพี่น้องขนาดเพิ่งเฮ็ดแล้วแล้วเป็นตากินคือหยังนี่แต่เนื้อปลาโดเพิ่นงาม
เขาต้องแนะไว้ดิ
เห็นบ่มันสิออกสีขาวนวลสีเหลือง
มันสิ ผุเลยเนาะ
เหลืองอ่อนอ่อนน่ะนวล
โอ้ติด
เวลาเฮ็ดแล้ว
กบไว้ให้ดีๆเอาครับปิดบัดนี้ คืออีกถ้าผู้ใดมาประมาณสามมื้อนี่เจอกัน
วันที่สามครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อปอมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ
สวัสดีพี่สุดใจครับผม ถึงเวลาไปพ่อ
ถึงแล้ว
นี่มื้อนี้ครบกำหนดแล้วพี่น้อง
ถึงเวลาคือ อัน แม่สวัสดีเราร้องเพลงละ
ครับ
ถึงเวลาอุปาขนาดนั้นเปิดหัวมันดังสิฮักแล้วบาด
นี่พ่อไขพระอบ
เออ
เปิดพระอบ
ตายเราสิบ่ญาติกันที
<laughs>
เกิดออกมามีแต่บองประแดกพระหัวเพิ่นนั่นน่ะ
ท่านผู้งามสิเอาเด้
นางโมลากับญาติกันบาดนี้บัดนี้บ่ญาติ
เปิดแล้วพ่อ
นาน
นั่น หอมหุ้ยโลด
โอ้
ยก โชว์ บื้อยกขึ้นดึงกันโชว์กันนะพ่อ จักตอนกันนะ
พ่อ ฟ้าหอมคักหอมเนี่ย
เขียงกันแต่ว่า
สีงามงามอืม
อืม
อื ม
เอาเอาลงพิสุทธิ์ใจ หันว่า ออกมาเลย
ซอย ซอยกินมันกันนะ
ออกมาเลยพอออกมาเลยเฮา
ออกมาเลยผมสิหั่น
นี่ จังจังกันมัน
เอา
น้องหนังมันฉีกออกได้เลยเพราะว่ามันเป็นด่านเห็นบ่
ชิมครับนะ
เราบ่ต้องเฮ็ดหยังมากเลยในหนังมัน
ครับ
โอ้ขอดำหน่อยเด้อ
บ่ได้ว่า
น้ำขึ้นหน่อยเลยวะ
อยู่ในโอ่งกับมีเดียวพ่อ
เอาบ่
<laughs>
นี่คือปลาใส่เบ็ดของสุดใจเด้อครับ
ปลาชะโด
<coughs>
ตาบ่บอดดอกพี่น้อง เพราะว่าพ่อปอมกับพี่ต้นเบิ่งอยู่
เบิ่งแล้วครับ
ตาเลียว
ตาเหล่ ว่าบาปเนาะ
โอ้แซ่บเลยวะนี่คำกันเด้อ โอ้ยน้ำก็กันออกได้ซ้ำนี้เนาะ
นี่
เอาให้พี่สุดใจซ้อยกันนะพี่น้องโอเคพ่อ
โอเคแปลว่าบ่ตกลง
หันตกลงนี่เจ็บ
เจ็บ
เจ็บคิง
บ่ตกตามมันตบสูง
<laughs> คนละโอเคคนละคนละโอเค
<laughs> ท่านเบิดเด้อครับเด้อ
ยังเหลือ
เนี่ย
อ่า
มาเด้อ
ดาบจิ๋วเด้อดาบจิ๋วเด้อไอ้ดาบจิ๋ว
จับเจียว
สิจงให้พี่น้องเพิ่นกินนำ
เออ
เออ
สารวัตรมาเด้อครับเด้อที่ได้กินสมปะโรบ่มื้อนี้
อันนี้สิเอามากินให้พี่น้องเบิ่งว่าจากที่พ่อปอมเฮ็ดแล้วได้กินให้เบิ่งบ่บ่แม่นว่าเฮ็ดแล้วโยนเข้าป่า
โอ้ยโยนกับป้าได้จังไหนเนาะ
เอ้ยบ่แม่นว่า ตั๋วพี่ตั๋วน้องบ่เฮ็ด
เออ
แล้วบ่เป็นโยนเข้าป่าซ้ำว่าซั่นสิว่าล่ะอันอันนี้บ่เด้อ
พ่อพ่อ
ครับ
พี่น้อง
ฟังเสียงแล้วพ่อนั่น
แสดงว่าเป็น
เบื้องน้ำน้ำยาล้วงตา
เนี่ยเด็กน้อยบ่ได้หนังสือบวชมาสิบพรรษาหรอกตองสัพพี่กับท่านได้ปะนะ
พอเบื้องนั้นน้ำยาล้วงตามันเป็นยังไงมันคิด
แม่นแท้บ่นี่แม่นเป็นแล้วเป็นแล้วแสดงว่าเพิ่นใส่ไว้โดนแล้วหลวงตาแล้ว <laughs> เป็นแท้แน่นอน
จังเลยพ่อจังเลยนี่ครับกับ
อื
พริกกับกระเทียมบัดนี้พ่อสะใจอีหลีพี่น้อง
ม
เอาพี่
ขอบคุณครับผม
หลวงตาว่าอย่ากินหลายๆภาษามันสิเบิดของเรา
พ่อแรกพ่อนี่แหละพี่น้องบัดนี้ได้ซิมเบิ่งเด้อ
ครับ โอ้ ลม
อย่าว่าสั่นจังซี่เหอะพี่น้องนี่ครับ
ฟันทุ่งเลยเลย
สบเล่นบ่
เนี่ยเขาเอิ้นว่าพอดีพองามจางกับบ่จางเข้มกับบ่เข้มเขาเอิ้นว่านัว
ใส่เข้าไปอีกวะ
เอ้าใส่อยู่แล้ว
น้ำลายแตกครับพี่น้อง
เหี้ยเบิ่งตอนเพิ่นขอปีมันอยู่หน่วยเด้อนี่
แม่น
มันจังเข้ากันดีอืม
หน่วยนี่เฮิมพ่อลุยกันนะพ่อมันเฮิม
มา
จังจังขึ้นน้ำก้นมาเลย
จากอาปากเซเวบัด
ห่อเลยพี่น้อง ครับ
นี่เป็นไงพ่อ
บู
อันนี้สมปลาโดเนื้อแน่นๆเนาะพี่เนาะมันคือกว้างสัน
สับก็แฮ่งแซ่บอันนี้แฮ่งแซ่บครับ
คนเลี้ยงเป็ดก็เฮ็ดคอคือเป็ดนั่นล่ะ
<laughs> เออ
พี่น้องปลาโดเนี่ยก็คือยังว่าน่ะเนาะ
ครับ
ถ้าเราเอาไปเนื้อมันไปต้มยำนี่จบเลย
ครับ
บ่ผ่านเพราะว่าเนื้อมันสิบ่มันบ่คือเนื้อปลาแนวอื่น
ครับมันสิเป็นไรซึ่งรสชาติ
ครับแต่ว่าถ้ามาเฮ็ดพวกส้มนี่ ป๊าดโธ่คันแม่นพ่อปอมเฮ็ดขายเนี่ย
กับ
เขาตีกันซื้อได้พ่อ
เอาสิซะท่านไปขายยี่สิบบาทนี่สิได้ขายบ่นี่
ก็สิท่าซื้อหมดปี
<laughs> เจ็ดบ่เจ็ดไปหาเมื่อยเลยเนาะพี่เนาะ
บ่ บ่เฮ็ดเมื่อย
โอ้บ่มีน้ำว่ะ
ใส่กันละพ่อ
มันก็กันหน่อยครับแต่ว่า
ลิ้นเมื่อนะพ่อ
หยัง
เบิดหรอไหมเรากันออกซ้ำตัวของเจ้าของเองไม่แค่นั้นไหม
อืม
ไอ้น้ำเล็ก
ระวังนะลูกน้องหลายได้จังหลังนั่น
อืมเพีย
เออตอนแต่ละตอนไหมน้ำลายแตกน้ำพี่น้องเอ้ย
ครับพี่น้อง
บ่มีการโอ
รุ่นนี้บ่มีโอ
แล้วก็บ่มีการเค็ม
ครับ
เขาบอกว่าพอดี
สูตรมันก็อยู่ในคลิปนี่แหละพี่น้อง
แม่นครับ
ปอปอมเจ็ดให้เบิ่งแล้ว
เบิ่งเอาเด้อ
แต่ว่าอาจารย์เราบอกว่าผมเค็ดจังไดก็โอก็กินบ่ได้ว่าซั่นบ่
แต่ว่าจะไปยับเยาเจียนั่นใส่เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อผมจะบอกให้
แก้วดินบ่
เออเจียม้วนเจียอนามัยอย่าไปใส่เด้อหมูเจียงหน่อย
เป็นได
ใส่ปลาแดกกันเน่าใส่สมกันเน่า
แม่นพี่น้องแม่น
<laughs> แต่ใส่แล้วกินแซ่บ
อันนี้ต้องใส่เกียร์ต้ม
อันนี้เขาเอิ้นว่าเจียเจียเขาเอิ้นอยู่ได้กินล่ะ
เพราะว่าที่พ่อพ่อปอมสิซื้อเกลือไอ้ที่เขาเจ้าเขาเจ้าพ่วงรถมาขายไหม
ครับ
ฮะ
ครับซุมมันเบื่อหน้าเกียร์หน้าเกลือต้ม
อืม เม็ดใหญ่ๆเสียงห่างแน่
ฮะ
เอาก็เว้าง่ายเกลือมักปลาแดกบ้านทั้งหมดละ
นี่แหละเขาเอิ้นว่าเจียเป็นไงเขาเอิ้นว่าเจียบักเม็กมันเจียปลาแดกเฮ็ดสมในหมด
แม่น
ครับผม
แต่เจียอนามัยนี่เพิ่นงามโพดดอกแต่ว่าเฮ็ดสมบ่ได้ <coughs> เฮ็ดบ่ได้มันก็เป็นไปบ่ได้เฮ็ดเจีย
ครับ
ก็เลยว่าแต่ว่าเราใส่แล้วกินแซ่บอยู่
เฮ้ย
เด็กมันเข้าไปเฮ็ดเรากินตัวอืม
นะครับพี่น้อง
อีปุ่มปุ่มนี่พ่อ
<laughs> ของแท้เลยมั้ย
อืมนี่แหละพี่น้องกินแบบพ่อดามพ่อดามนึกว่ากินว่าใส่เขาเด้
บ่
มันได้จังเลย
ไก่ตัวหนึ่งเราก็กินผู้เดียวนะเราบ่ให้ผู้ใดกินน้ำหนอกไว้ดำ
กินอิ่มแล้วเลยเบิดเลย
<laughs> กินน้ำแล้วไปข่มขืนเขาดิป่ะ <laughs> สำคัญเลยที่บ่ดำนะ
ในหนังในหนังเนาะบ่เนาะในหนังเนาะ
เออ วันนี้หนังนี้
บ่เรื่องในหนัง
เพิ่นบ่จุกบ่พ่อ
บัว
<laughs>
ช่วยหนังนี่คันบ่มีพ่อดำนี่พ่อบ่เขาเบิ่งเลยที่มันถ้าผ่าก็บ่รอดเด้อ
อืม
ครับพี่น้องมันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก
อุ้ย
นี่แหละก็จะเอิ้นว่าสมตอน ตอนนะครับบ่ได้ฟักบ่ได้ห่อ
สม สมตอนปลาชะโด
แม่นครับ
สามวันเด้อพี่น้องเด้อ ท่านคิดไปวันที่สี่อาจสิเป็นสมสมตอน
ถ้าครบสามปั๊บจะกินบ่หมดเอาเข้าตู้เย็นพี่น้อง
เออ ตู้เย็นไว้ พอจะได้เปิดแล้วคือ อาจสิบ่เกินมื้อนี้เบิด
ไง จะสิหัวเสียบดินไปแล้ว
คืออยากมื้อใดก็เปิดติ๊ก ติ๊ก
แต่ผมก็บอกว่าที่การเห็นเนาะ
ครับ
เขาเขาจะไปใส่หลายเกินไปก็ยังบอกเลยเนาะเบิ่งเนื้อเบิ่งหนัง
ครับ
ถ้าใส่หลายเปิดมาไม่ได้เขาได้บัด
อืม
ผู้กินครับหน่อยเขาได้กินแบบนี้เขาได้ซอยกินื
อ ม อ
คำหืน่อยผสมศักดิ์ศรีเนาะ
ม
อืมซอยกับเขียง
อืม
อืม
พริกเปียกไปเลยนี่
เอาโชว์กันนะพ่อมาใกล้ๆกันนะ
โอ้มันจังแม่นคักนี่เนี่ย
ใส่เข้าไปพ่อ
ซอยเรากินเลย
นี่ เด็ดขาด
มันมันข้าวพ่อ
หืม
มันข้าวเด้
เข้าวะ
ข้าวเดียวมั้ย
<laughs> เขาเดี๋ยวเบิด ถ้าผู้ใดบ่กินดิบนี่ เอาไปหมกใส่ใบตองเด้อครับ
เออพ่อปอมนี่เป็น เป็นอาจารย์ที่สุดๆเลย
มือ มือสุ่ม เออ
ปลาแยงแซ่บผักเด้อเสียไทยเบิ่งเด้อ
ว้าว
ปลาแยงหมูตัวใหญ่
ครับ
แต่ว่าผมบ่ได้ใส่ข้าวสุกแบบนี้
ครับ
ผมใส่ด้วยข้าวสาร มันอยู่ได้เป็นสองเดือน นี่ละโตเด็ดเลย เอาจะคำกันเด้อ ว้าย
คือเสียบ
พี่น้องพี่น้องเพิ่นน้ำลายโยดโยดน้ำกุยหาสมอยู่ไสอีกมาเฮ็ดบาปกันอีกแค่นอบัดนั้นแหละ
พริกสุกดินี่
โอ้
พ่อใหญ่ปอมเอาอีกแล้ว
เล่นอีกแล้
เออ
ว
จักสิไปหาสมปลาโดอยู่ไสบัดนี้ว่าอีกล่ะ
เออ
มาพี่น้องมา
เอาพ่อเอาฝากพี่ฝากน้องท่อบัดนี้พี่น้องกับน้ำลายแตกน้ำกันกว่าไหม
ครับผม
พ่ออยากให้แล้วตอนนี้
อืมเป็นน้ำข้น
ขึ้นละบัดนี้
นี่ ต้มกับหรือหมักลิ้นฟ้า ตรวจนะครับบ่ทันเลยบอกพี่น้องใส่แตงน้อยกันออกควันแล้ว <laughs> นี่แหละครับ การในการทำผมสิ เฮ็ดให้พี่น้องมึงเลย ผมกำหนดให้แบบ สาม ถึงสี่ ต่อจากนั้นเข้าตู้เย็น
แม่นครับ
อืม ถ้าพี่น้องอยากกินเร็วนี่ พอแล้วเราแช่น้ำเข้ามาเด้อ น้ำเขาสิหนึ่ง แต่ว่าผมไม่ใส่หรอกผมหวานเป็นเร็วโพด มันได้กินว่าทัน มีบนแซ่นี่
แม่นครับพ่อ
เสียบ่ได้แต่ว่าเขาใส่ข้าวเหนียวแทน มื้อนี้ครับ ผู้ใดมาทันก็ได้กินเด้อครับมื้อนี้ มามื้อนี้มื้ออื่นได้กินแน่นอนเลยสมปะโด แต่สำหรับมื้อนี้เฮาก็ สิไปไสมาไสก็จังเว้าจังว่ากันเทื่อหนึ่งเด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็ ถิ่นฐานบ้านเกิดเฮาเลยว่าก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
ครับ